สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้วค่ะ ใครรอกันอยู่บ้าง วันนี้มาในหัวข้อที่ว่า อยากอ่าใครอยากมีบ้านฟังทางนี้นะคะ รับรองว่าง่ายมากเลยนะคะ อยากมีบ้านฟังทางนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนๆสักครู่เดียวนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จอเอียงค่ะเดี๋ยวนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนแป๊บเดียวนะคะ ฟังเพลงกันก่อน มาแล้วค่ะ มาคุยกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูบ้านเราก่อนนะคะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ เค้กนะคะ เจ้าของโครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนท์ นะคะ ปัจจุบันมีห้า ปัจจุบันมีห้าโครงการ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นโครงการเลยนะคะ เพราะว่ารอยอดจองจากเพื่อนๆในวันนี้แหละค่ะ ก็ใครสนใจโครงการไหนก็ติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกันสำหรับคนที่อยากมีบ้าน รับรองว่า ซื้อได้ในไลน์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูโครงการเราก่อนนะคะ อันนี้เป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะคะ ที่ที่ ออกแบบมาอย่างตั้งใจเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะมีแบบบ้านชั้นชั้นเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีสองรูปแบบด้วยกัน ก็มาดูรูปแบบแรกนะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ จอดรถได้สองคันนะคะ ไฟด้านนอกเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ตรงนี้เป็นลายไม้แต่ว่าเป็นกระเบื้องนะคะ แล้วก็ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ภายในเนี่ยจะ ประหยัดพื้นที่ใช้สอยด้วยการใช้ประตูบานเลื่อนทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นบ้านไทยนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับทุกโครงการนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวาถึง หนึ่ง ไร่ขึ้นอยู่กับโครงการนะคะ ก็ใครสนใจก็สอบถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า ซื้อบ้านได้ยังไงนะคะ เราจะบอก อันนี้เป็นแบบบ้านอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นที่เพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจจะทำชั้นเดียวเท่านั้น แต่เพื่อนๆก็อยากได้แบบนี้แล้วก็เลยทำขึ้นมาด้วยนะคะ แบบนี้ไม่ได้มีทุกโครงการนะคะ แต่ว่าสนใจโครงการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ แบบนี้จะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำ จอดรถได้สองคันนะคะ ทรงนี้ อาจะเป็น ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ทั้งห้าโครงการนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา คราวนี้มาดูว่า เมื่อกี้เราขึ้นโพสต์ไว้ว่าอะไรนะคะ อยากมีบ้านฟังทางนี้ใช่ไหมคะ รับรองว่าฟังไลฟ์นี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันว่าปกติปกติแล้วเนี่ย เขาซื้อบ้านกันยังไงนะคะ ก็ก็มาดูในบ้านของเราก่อนค่ะ ปกติแล้วถ้าเป็นเป็น ไทยนี้นะคะ ชั้นเดียวจอง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ แบบนี้จอง สองหมื่น บาทนะคะ ของโครงการเรานะคะ เงินจองและเงินทำสัญญาเป็นเงินก้อนเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็เงินดาวเนี่ยสามารถผ่อนได้ถึง สิบสอง งวดหรือว่า หนึ่ง ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกู้ได้หมดเลยค่ะ มามาคุยกันในส่วนของ รายละเอียดทั่วไปก่อนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้าจะซื้อบ้านเงินสด ก็ไม่ไม่ใช้อะไรมาก ก็ใช้แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสำหรับการโอนใช่ไหม แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นกรณี กู้ซื้อล่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเป็นทรัพย์ชิ้นใหญ่นะคะ ใครๆก็ บางท่านอาจจะอยากเก็บเงินสดเอาไว้ไปลงทุนหรือว่า บางท่านอาจจะยังยังไม่ได้เก็บเงินล่วงหน้าไว้ ก็เลยอยากจะผ่อน จะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ มาอธิบายในการ ในการซื้อบ้าน ซึ่ง ยอดนิยมมากๆก็คือการเข้าแบงค์ใช่ไหมคะ เข้าแบงค์หรือว่าการจำนองนั่นนั่นเองนะคะ การจำนองกับแบงค์พาณิชย์ทั่วไปนะคะ ปกติแล้วเอกสารที่จะใช้ก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็ บัญชีธนาคารย้อนหลัง สามเดือน หกเดือน ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวตอนนี้เขาก็ขอหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ หลักฐาน ในการแสดงที่มาของรายได้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นพนักงาน ประจำกินเงินเดือน ปกติก็ใช้สลิปเงินเดือน ก็ใช้เอกสารทั้งหมดสี่อย่างนี้ แต่ถ้าเป็น เป็นเจ้าของกิจการ เป็น ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ตรงตรงสลิปเงินเดือนเนี่ยก็จะเปลี่ยน ขึ้นอยู่กับว่า ทำกิจการการค้าประเภทไหนนะคะ ถ้าจดทะเบียนการค้าก็จะขอใบทะเบียนการค้า แต่ถ้าไม่ได้จดมีหน้าร้านก็อาจจะกลายเป็น รูปหน้าร้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อื่นๆนะคะ หลายอย่าง แต่ว่าสำหรับโครงการเราเนี่ยพิเศษมากๆเลยค่ะ พิเศษยังไง โครงการเราเนี่ย ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เอกสารทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ต้องใช้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวสำหรับและที่สำคัญก็คือไม่เช็คเครดิตบูโรไม่เช็คอาชีพไม่เช็คอะไรเลยค่ะ ขอเพียง เพื่อนๆต้องการอยากมีบ้านเนี่ยใช้บัตรประชาชนใบเดียวเลยค่ะ เยี่ยมไหมคะ ถ้าเป็นแบงค์ทั่วไปแบงค์พาณิชย์เนี่ยไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เค้กเคยเสนอไปว่าถ้าเป็นสินเชื่อนอนแบงค์หลายๆธุรกิจเลยนะคะ เขาก็ใช้เอกสารเหมือนกับแบงค์พาณิชย์นะคะ ก็คือยังยุ่งยากอยู่ แล้วก็ ให้ สินเชื่อวงเงินที่ต่ำกว่านะคะ ซึ่งเค้กเลยมองว่ามันมันไม่ support กับ กับเพื่อนๆกับลูกค้าที่ที่ต้องการจะกู้ซื้อบ้านนะคะ เค้กก็เลย ไปหาที่ที่โอเคที่สุดนะคะ เราก็ได้ที่นี่มานะคะ เป็น ก็เรียกว่าเป็นสินเชื่อนอนแบงก์ประเภทหนึ่งนะคะ เป็นบริษัทเงินทุน ปกติเขาก็ดำเนินธุรกิจขายฝากจำนำจำนองอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เค้กก็ไปดีลมาให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเลย โดยสามารถดาวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนกับเขาได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มีเงื่อนไขเพิ่มมานิดนึงก็คือผ่อนได้สูงสุดเนี่ยแค่ ยี่สิบ ปีนะคะ ผ่อนได้สูงสุดแค่ ยี่สิบ ปี แล้วก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยตายตัวนะคะ ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดต้นลดดอก แต่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อเทียบกับแบงก์พาณิชย์ถ้าเป็นดอกเบี้ยลอยตัว หรือว่าดอกเบี้ยแบงก์ปกติเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่สูงเลยนะคะ ถือว่าต่ำ ต่ำด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นดอกเบี้ยลอยตัวที่เค้กบอก มันจะอยู่ที่ เจ็ด นะคะ เจ็ดบวกลบ บางแบงก์ก็แปด บางแบงก์ก็เก้าด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลย ใครอยากได้เรทดอกเบี้ยก็ติดต่อเข้ามานะคะ อยากได้เรทการผ่อนชำระก็ติดต่อเข้ามา หรือว่าย้อนไลฟ์ไปดูก็ได้ แต่มันอาจจะหลายหลายไลฟ์หน่อย เพราะว่าลงไปหลายวันแล้วนะคะ แต่ถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ตรงนี้ก็เลยมาบอกเพื่อนๆว่า พิเศษมากๆนะคะ สำหรับคนที่อยากซื้อบ้านโครงการของเรานะคะ บ้านทรงนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ทรงนี้ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนทรงนี้สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวาถึง หนึ่ง ไร่ ขึ้นอยู่กับโครงการที่เพื่อนๆเลือกนะคะ ทั้งสองแบบเนี่ย ราคาเดียวกันต่างกันที่ขนาดของพื้นที่ที่เพื่อนๆเลือกเท่านั้นเอง เพราะว่าเนื่องจากว่าราคาที่ดินที่เราตั้งโครงการแต่ละที่เนี่ยมีราคาที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าเราก็ยัง เราก็เน้นที่จะให้เพื่อนๆได้ประโยชน์สูงสุดได้ที่ดินมากสุดนะคะ แล้วก็ในราคาคงเดิมค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับใครที่สนใจจองวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ก็จองเข้ามาแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ จองเข้ามาแค่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็อีกหนึ่งเดือน ถึงจะนัดกันทำสัญญานะคะ ก็จ่ายเพิ่มส่วนที่เหลือ ถ้าเป็นถ้าเป็น ตรงนี้ชั้นเดียวใช่ไหมคะ ก็จอง จองวันนี้ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จ่ายเพิ่มอีก เก้าพัน บาท ก็ถือเป็นเงินจองและเงินทำสัญญา แล้วก็สามารถผ่อนดาวได้ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ผ่อน อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยื่นสินเชื่อได้เลย ได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนทรงนี้นะคะ อ่า ก็จองเข้ามาวันนี้ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะคะ ปกติแล้วจองที่ สองหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าจองเข้ามาในไลฟ์นี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ อีกหนึ่งเดือนก็จ่ายเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนดาวได้ สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็ ยื่นกู้ได้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วสำหรับคนที่สนใจจองวันนี้นะคะ เค้กจะให้แคมเปญพิเศษนะคะ ก็คือถ้า ใครจองเข้ามาในไลน์นี้นะคะ ให้ส่วนลดไปเลยนะคะ หนึ่งแสน บาทต่อหลังนะคะ แล้วก็ แล้วก็แถมกล้องวงจรปิดนะคะ ซึ่งตามคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ย เรา เราจะแถมกล้องวงจรปิดทุกหลังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้กล้องวงจรปิดแล้วก็ได้ส่วนลดเงินสด หนึ่งแสน บาทด้วยนะคะ คราวนี้มาดู ข้อดีของโครงการเรานะคะ ว่าทำไมต้อง ต้องซื้อโครงการเราด้วยใช่ไหม ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือ เราจะไม่เก็บค่าส่วนกลางเลย เราจะไม่เก็บค่าส่วนกลางเลย ค่าส่วนกลางเนี่ยฟรีตลอดชีวิต เนื่องจากว่าถนนโครงการน่ะเมื่อ อ ทำเสร็จเรียบร้อยส่งมอบบ้านให้เพื่อนๆแล้วเนี่ย เราจะยกให้เป็นสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เสียค่าส่วนกลางเลย แต่ถนนสาธารณะของเราเนี่ยก็จะมีกำแพงกั้นสุดสุดโครงการ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในหมู่บ้านเราก็จะมีเฉพาะเพื่อนบ้าน ซึ่งปกติแล้วที่ เค้กทำอยู่ตอนนี้ หลายๆโครงการนะคะ โครงการแรกเฟสแรกของเราเนี่ยก็มีแค่แปดหลังเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากคน คนในโครงการของเราเนี่ยก็คงจะไม่มีคนอื่นเข้ามา เพราะว่ามันเป็นซอยตันนะคะ แล้วก็ ไฟรอบบ้านนะคะ ไฟรอบบ้าน เนี่ยนะคะ ไฟรอบบ้านเนี่ย จะใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนเนี่ยมันก็จะสว่างไสว แล้วก็ซอยก็จะไม่มืดไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรเดี๋ยวนะคะ ลืม แป๊บเดียวนะ อ๋อ ก็ที่บอกนะคะเมื่อกี้นี้มีสามอย่างแล้วนะคะ หนึ่งก็คือไม่เสียค่าส่วนกลาง แล้วก็สองก็คือประหยัดค่าไฟ แล้วก็สว่างไสวตลอดคืนนะคะ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยก็คือเราใช้กล้องวงจรปิด เรา ติดกล้องวงจรปิดให้ทุกหลังเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นภายในบ้านนะคะ ก็คือประตู ประตูทุกบานนะคะ อันนี้อยู่ด้านอยู่ด้านในนะ ประตูทุกบานเนี่ยจะเป็นบานเลื่อนทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่มุมของบ้านในแต่ละมุมเนี่ยจะไม่มี จะไม่มีเหลี่ยมเสา ยื่นออกมานะคะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ใช้ประโยชน์ในบ้านได้ ทุกตารางเมตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับโครงโครงการแล้วก็แคมเปญเราก็มีเท่านี้นะคะ แล้วก็ จะมีตรงในส่วนของที่ว่า ถ้าใครอยากจะมาช่วยกันขายกับเค้กนะคะ ก็ตอนนี้เปิดรับ เปิดรับพนักงานขายนะคะ เป็นพาร์ทไทม์นะคะ ก็คือไม่ไม่ต้องมาออฟฟิศไม่ต้องทำงานประจำนะคะ ก็มีค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็สามารถแนะนำลูกค้าแนะนำเพื่อนๆเข้ามาได้เลยนะคะ ก็รับ รับคอมมิชชั่นนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับบ้านชั้นเดียวเนี่ย คอมมิชชั่นก็อยู่ที่เกือบเท่าไหร่นะคะ เกือบ หกหมื่น บาทนะคะ ขาดไปไม่กี่ร้อยค่ะ ส่วนสองชั้นเนี่ยนะคะ คอมมิชชั่นต่อหลังก็เกือบ เก้าหมื่น บาทเลยค่ะ ขาดไปไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจอยากมีรายได้เสริมหรือว่า มีคนรู้จักที่จะซื้อบ้านอยู่แล้วก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ถ้าสนใจจะร่วมโครงการกับเรานะคะ เค้กก็ยินดีซื้อที่ตามราคาประเมินนะคะ แล้วก็ให้กำไรบวกนะคะ บวกกำไรโครงการก็คือโครงการนี้ อธิบายยังไง ก็ปกติแล้วนะคะ โครงการแรกของเราทั้งหมดที่ที่เสนอเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็จะเริ่มด้วยแปดหลังนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของที่ดินก็ มาเสนอที่ให้เรานะคะ เราก็จะให้ราคาเราจะให้ราคาประเมินนะคะ เราจะให้ตามราคาประเมินกรมที่ดินนะคะ แล้วก็บวกกำไรโครงการนะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือโครงการนี้พัฒนาบ้านมาแปดหลังแล้วได้กำไรเท่าไหร่นะคะ เราจะให้เจ้าของที่ดินอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านแต่ละหลัง แล้วก็ เคลียร์ไปทีละหลังนะคะ ตาม step นะคะ ก็คือส่งมอบบ้านแล้วก็เราก็เคลียร์กำไรคืนให้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ส่วนนายทุนพอดีมีนายทุนหลายท่านติดต่อเข้ามานะคะ นายทุนก็คืออ่าเขาไม่ได้มีที่ดิน แต่ว่าเขาต้องการจะลงทุนร่วมกับเรา ต้องการจะเป็นเจ้าของโครงการร่วมกับเรานะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็เราให้กำไร ตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของโครงการ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้นะคะ อ๋อ มี อ่า อีกเรื่องหนึ่งเผื่อ เผื่อว่าเพื่อนๆถามนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆสงสัย อ่า เป็น อ่า คือมี มีเพื่อนถามเข้ามานะคะ ถามเข้ามาว่าห้องน้ำเนี่ยมันมีกลิ่นนะคะ จะแก้ไขอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วห้องน้ำมันมีกลิ่นเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากเลยนะคะ มันระบุลงไปชัดเลยไม่ได้นะคะ แต่ว่า แก้ไขเบื้องต้นนะคะ ก็คือ คาดว่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นหมู่บ้านใหม่ๆโครงการใหม่ๆเขาจะใช้ถัง ถังแซกเป็นถังบำบัดนะคะ ถังบำบัดตัวเนี้ยมันก็จะไม่มีการอะไรนะคะ จะไม่มีการสูบส้วมเหมือนอย่างสมัยก่อนแล้ว เพราะว่าเขาจะใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายใช่ไหมคะ ถ้าหากว่า ตอนแรกเนี่ยไม่มีกลิ่นแล้วใช้ใช้ไปแล้วมันมีกลิ่นเนี่ย ปกติแล้วสันนิษฐานได้ว่า เจ้าของบ้านท่านนั้นน่ะ เจ้าของบ้านเพื่อนๆน่ะที่ถามมาน่ะ เป็นคนที่สะอาดสะอาดไปหน่อยนะคะ ก็คือล้างล้างห้องน้ำบ่อยมาก แล้วก็ห้องน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำสมัยนี้มัน มันจะเป็น เหมือนสารเคมีรุนแรงอะนะคะ พอล้างครั้งหนึ่งจุลินทรีย์มันก็จะตายไปนะคะ ยิ่งล้าง บ่อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งตายหมด ถ้าถ้าล้างบ่อยผิดปกตินะคะ จุลินทรีย์มันก็จะตายหมดเลย เพราะนั้นพอจุลินทรีย์ตายหมดเนี่ย อ่ามันก็จะไม่มีตัวที่จะไปย่อยสลายตรงนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้การย่อยสลายตรงนั้นนะมันช้าเกินไป มันก็เลยทำให้มีกลิ่น กลิ่นเนี่ยกลับขึ้นเข้ามานะคะ วิธีแก้ตรงนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยาก ไปซื้ออ่าจุลินทรีย์กระป๋องมานะคะ ที่ร้านวัสดุก่อสร้างก็มีนะคะ หรือไม่ก็ร้านพวกร้านวัสดุก่อสร้างมีค่ะ หรือไม่ก็ร้านพวกทำความสะอาด ทำความสะอาดไม่แน่ใจบางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีนะคะ ห้างสรรพสินค้าบางทีก็มีแต่บางทีก็ไม่มี ถ้าไปร้านวัสดุก่อสร้างน่าจะมีชัวร์นะคะ ก็ไปซื้อจุลินทรีย์กระป๋องมานะคะ ปกติก็ใช้แค่กระป๋องเดียวเองนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็สักสองสามกระป๋องก็ได้นะคะ ก็เปิดชักโครกแล้วก็เทลงไปหมดกระป๋องเลยค่ะ เทลงไปหมดเลยที่เราซื้อมานะคะ เสร็จแล้วก็กดชักโครกนะคะ แค่นั้นปัญหามันก็จะหมดไป มันอาจจะไม่หมดเลยในในนาทีนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักวันสองวันก็น่าจะ น่าจะ น่าจะเห็นผลนะคะ น่าจะหมดไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าทำวิธีนี้แล้วยัง ยังมีกลิ่นอยู่นะ ก็แสดงว่าปัญหาตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของจุลินทรีย์แล้ว อันนี้ต้องมาดู ถ้าถ้าหลังจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะจะยุ่งยากหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเกิดปัญหานี้กันนะคะ ก็แนะนำให้แก้ด้วยวิธีนี้ก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าหลังจากนี้ก็คือเราต้องมาดูว่า อ่ามันมีรอยรั่วรอยร้าว มีกลิ่นออกตรงไหนยังไงไหมนะคะ ก็คือเราต้องมาดูว่าตกลงอ่ะกลิ่นมันมาจากท่อน้ำทิ้ง หรือว่ากลิ่นมันมาจากชักโครก หรือว่ามันมีรอย แตกรอยรั่วซึมตรงไหนออกมาไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเห็นชัดๆเลยว่าเออยาแนวมันหลุด ยาแนวมันแตก หรือว่ามันมียาแนวที่ไม่เต็ม แล้วมันก็มีช่องน้ำไหลออกมา เราก็ทำการอุดตรงนั้นก็น่าจะได้ผลแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของกลิ่นที่มาจากท่อน้ำทิ้งนะคะ อันนี้เราต้อง ใช้ น้ำยาสลายท่อนะคะ เพราะว่า บางทีเนี่ยท่อตรงนั้นนะอาจจะอุดตันนะคะ ทำให้กลิ่นมันตีกลับนะคะ เราต้องใช้น้ำยาสลายท่อ ซึ่งปัจจุบันก็ก็มีคล้ายๆกับจุลินทรีย์นี่แหละค่ะ แต่เขาเขียนว่าน้ำยาสลายท่อตันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเทไปได้ วิธีใช้ก็ ระมัดระวังหน่อยอย่าให้โดนมือโดนเนื้อนะคะ เพราะว่าเวลาที่ราดลงไปเนี่ย ถ้าเป็นเส้นผมเนี่ยมันจะ ละลายกลายเป็นน้ำเลยนะคะ โดนโดนเนื้อโดนมือก็จะแหว่งเลยนะคะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ให้ ให้บริษัทพวกที่เขาดูแลเรื่องท่อตันมาทำก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราทำเองง่ายๆก็ต้องสวมถุงมือ สวมถุงมือพลาสติกนะคะ ไม่ใช่ถุงมือผ้านะคะ ถุงถุงสวมถุงมือพลาสติกนะคะ แล้วก็เวลาที่จะเทไม่ใช่เทพรวดลงไปเลย แล้วก็กระเด็นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆค่อยๆเทจนกว่าจะหมดนะคะ แล้วก็ลองราดน้ำดูอะไรดูนะคะ ถ้ามันลงได้รวดเร็วนะคะ มันลงได้รวดเร็วแล้วก็ ไม่มีกลิ่นแล้วก็แปลว่านั่นแหละเจอปัญหาแล้วก็จบแล้ว แต่ถ้าสามวิธีนี้ทำแล้วนะคะ ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะคะ เราต้องมาดู ต้องมาดูปัญหาการวางท่อแล้วถ้านี้เพื่อนๆน่าจะทำเองไม่ได้ คงจะต้องใช้ช่างแล้วนะคะ แสดงว่าตอนแรกที่เขาติดตั้งชักโครกเนี่ย มันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ก ร วางท่อน้ำทิ้งที่ไม่ตรงรูค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้นะคะ อันนั้นจะต้องใช้ช่างแก้แล้วค่ะ เพราะว่าต้องมีการ ตอกงัดแงะกันอันนั้นคงทำเองไม่ได้แล้ว แต่ว่าเบื้องต้นก็ให้ทำสามวิธีนี้ก่อนนะคะ โดยไล่สเต็ปไปนะคะ เพราะว่าพอดีที่หมู่บ้านโครงการที่เค้กอยู่เนี่ย เพื่อนๆถามกันมาเต็มเลยนะคะ ก็เลยบอกทางนี้แล้วกันนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าใครมีข้อสงสัยมีปัญหาอะไรยังไงก็สอบถามกันมาได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากโครงการ ดิฟเฟอเรนท์ ของเราไว้ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย